ทุกคนออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มีจิลิตน้อยออกมาด้วยครับ Khontidtiew สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เส้นทางนี้เรากำลังจะลงไปปราจีนบุรีนะครับ ระหว่างทางทุกคนอย่าลืมนะครับ ความเร็วใช้ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าระหว่างที่เราขับรถสัตว์ป่า น้องกวาง น้องเก้ง ลิงอาจจะมาอยู่กลางถนนได้ครับผม เพราะว่าถ้าเราเบรกไม่ทันเราอาจจะชนเขาได้นะครับ ในขณะที่ผมขับรถลงมานะครับ ก็เจอพี่ๆกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่ามีช้างอยู่ด้านล่าง เราก็จะไปลุ้นกันนะครับ พอมาถึงก็ออกมาเลยครับทุกคนตื่นเต้นมากๆ ขอให้เป็นช้างโขลงนะครับ เพราะว่ามีตัวน้อยอยู่ด้วย จิตลิศเดินออกมาแล้วครับ นี่ไงทุกคนช้างโขลงจริง ๆ ด้วย โขลงนี้สอบถามพี่ๆเขานะครับว่าเป็นโขลงแม่ด้วนนะครับผม เขาได้ทำการเดินออกมาแล้วก็ทยอยกันออกมาทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะครับ แอดนับรวมๆแล้วประมาณ 10 ตัวเลยครับทุกคน โขลงนี้เป็นโขลงที่น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคน มีทั้งน้องจิตลิศหลายตัวเลยครับ การถ่ายภาพนะครับ แอดอยู่ไกลมากๆ น่าจะไม่เกิน 100 เมตรเลยครับ เพราะว่าแอดใช้เลนส์ซูมนะครับผม เราสามารถซูมเข้าไปใกล้ยังไงก็ได้ถ้าเราอยู่ไกลนะครับ เลนส์ซูมที่แอดใช้อยู่ที่ประมาณ 300 นะครับ 300 เมตรเลย สามารถซูมเข้าไปใกล้น้องช้างได้เลย และก็ที่สำคัญปลอดภัยกับตัวเราด้วยครับ ตอนนี้นะครับโขลงช้างก็ทยอยเดินลงนะครับ ไปทางฝั่งปราจีน เพราะว่าตรงนั้นจะมีสะพานนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ มีน้ำด้วย ผมคิดว่าแม่ด้วนน่าจะพาโขลงนะครับ ไปดื่มน้ำแล้วก็น่าจะเดินทางกันต่อ เรามาลุ้นนะครับว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับ ดูสิครับทุกคนเขารอกันด้วยนะครับ เพราะว่าโขลงยังออกมาไม่หมดนะครับ ออกมารับกันแล้วครับทุกคน น่ารักมากๆเลยครับ ทุกคนดูสิครับ แอดว่า น่าจะเป็นสัญญาณว่าโขลงมาครบกันแล้วครับ และพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว แอดคิดไม่ผิดจริง ๆ ครับทุกคน แม่พังพาน้องจิลิตมากินน้ำจริง ๆ ด้วย มุมที่ผมอยู่นะครับ คืออยู่บนสะพานนะครับทุกคน แล้วก็มองลงไปก็เจอน้องจิลิตกับแม่พังนะครับ พาเด็กน้อยมาดื่มน้ำดับกระหายนะครับ ดูความน่ารักของน้องสิครับทุกคนแอบมาเล่นก้อนหินคนเดียว แล้วอยู่กับแม่ดูมีความสุขมากๆเลยครับ ชีวิตของเขาอยู่กับธรรมชาติมากๆครับทุกคน เรียนรู้กับเพื่อนๆในโขลง เรียนรู้ชีวิตกับแม่พัง และเรียนรู้ชีวิตกับธรรมชาติครับ แอดหวังว่าถ้าหลายๆคนได้ขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขอให้ทุกคนได้เจอช้างนะครับ หรือว่าสัตว์ที่ตัวเองปรารถนาอยากจะเจอนะครับ บางทีแอดถ่ายไปดูไปก็มีความสุขมากๆเลยครับ จนไม่รู้ว่าจะพูดคำอะไรออกมา เพราะว่าการดูด้วยสายตามีความสุขมากๆเลยครับ นอกจากเราได้เก็บ memory ไว้ที่กล้องแล้ว และเรายังสามารถเก็บความทรงจำดีๆนะครับ ไว้ในใจเราได้ตลอดเลยครับ และสุดท้ายนี้แอดอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าฝากอะไรไว้นอกจากรอยเท้า และอย่าเก็บอะไรไปนอกจากภาพถ่ายนะครับ และความทรงจำดีๆครับผม ขอให้ทุกคนชมคลิปอย่างมีความสุข ฝากติดตาม Khontidtiew ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ